ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็มาพบในส่วนของแหล่งเรียนรู้ชมรมอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกนะคะ ในส่วนของงานเด่น ขยะบุญเพื่อคนคูหาไม่ทิ้งกัน
ครับผมสวัสดีครับ ผมจิรยุทธศรีรักษ์นะครับนักวิเคราะห์นโยบายและแผนนะครับของอบตคูหานะครับ ได้ทำรับผิดชอบชมรมคนคูหาไม่ทิ้งกันนะครับ เป็นกองขยะบุญนะครับเริ่มต้นก็คือให้อาสาท้องถิ่นรักโลกเนี่ยครับ ได้มาทำกิจกรรมเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับขยะนะครับ เรื่องเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับ เพื่อ จะให้คนได้มีการติดเกิดจากวัตถุประสงค์แรกคือ พื้นที่จะเห็นว่าในตำบลคูหาเนี่ยขยะเยอะมากนะครับ ชาวบ้านไม่ให้มีความติดตัว แล้วก็ไม่มีแบบว่า เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกนะครับ ของชาวบ้านของเราให้ว่า รู้จักรัก แล้วก็หวงแหนในพื้นที่ให้มีทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็เกิด มีกิจกรรมหนึ่งก็คือเรียกว่ากองบุญขยะบุญนะครับ เพื่อจะให้พี่น้องชาวมุสลิมนะครับ ในพื้นที่ได้สามารถได้มาเข้ามาร่วมกิจกรรมของเราได้ อย่างเช่นบางที่อาจจะมีธนาคารขยะ หรือว่าเป็นกฐินนะครับ เป็นทอดผ้าป่ากองบุญนะครับ คนคูหาไม่ทิ้งกันนะครับ เพื่อช่วยเหลือใครบ้างก็มีนะครับ มี ผู้สูงอายุนะครับ ผู้พิการแล้วก็เด็กยากไร้นะครับ อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกนะครับ ของอบตคูหา ก็คือเกิดเมื่อตอนปี 2561 นะครับ โดยจุดประกายคือเริ่มมีการสมัครรับสมัครตาม ไม่ว่าจะเป็น งาน คูหาแลกวา งานอำเภอเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็หรือว่าเป็นจังหวัดเคลื่อนที่นะครับ โดยยอดปัจจุบันนี้อยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าคนนะครับ โดยกิจกรรมส่วนใหญ่ก็คือ จะเน้นเรื่องการแก้ปัญหาให้เข้ามาแก้ปัญหานะครับ ในของพื้นที่ โดยเรา สร้างจิตสำนึกของคนในชุมชนนะครับว่า จะจัดการยังไงดีในการใช้หลักง่ายๆ คือหลัก 3 ชนะครับหรือว่า 3R นะครับ การใช้น้อยใช้ซ้ำกลับมาใช้ใหม่นะครับ โดย เราจะเริ่มจาก องค์สร้างองค์ความรู้ให้กับชุมชนก่อน โดยการ ไปศึกษาดูงาน ในสถานที่ต่างๆเทศบาลตำบลท่าช้างนะครับ แล้วก็ที่อำเภอนาทอนไปดูว่ากระบวนการเขาจัดการยังไง มีอสรทำหน้าที่ยังไงบ้างนะครับ ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับว่าการทำปุ๋ยหมักเนี่ยทำยังไง การทำเอาขยะอินทรีย์พวกนี้ครับ การจัดการยังไงนะครับ ในการทำถังขยะเปียก การทำบ่อดักไขมันนะครับ ว่าทำยังไง เน้นเรื่องรณรงค์การไม่ใช้โฟมนะครับ การไม่ใช้โฟม แล้วก็ การให้มีการใช้ ถุงผ้านะครับ ในการใช้ถุงผ้าลดพลาสติก นะครับ ในพื้นที่แล้วก็ จะทำยังไงให้ ขยะ แต่ละประเภทเนี่ยครับมีมูลค่ามากที่สุด โดยการรู้จักการคัดแยกแล้วก็ รู้ ในการว่าขยะแต่ประเภทเนี่ยขายได้ราคายังไง แล้วขายที่ไหน แล้วก็สามารถ เอาไปทำอะไรได้บ้าง ซึ่งในการจัดเก็บทุกเวทีเนี่ยเราจะมีกิจกรรมเปลี่ยนกองขยะเป็นกองบุญนะครับ โดย จุดครั้งแรกก็คือเริ่มจากที่โรงเรียนบ้านทับหลวงนะครับ แล้วก็เอาพวกขยะกองเนี้ยครับ ไปให้เป็นกองทุนของอำเภอสะบ้าย้อย